เมื่อเรากดแป้นกด free spool ชุดเฟืองขับและชุดเฟือง pinion ก็จะแยกออกจากกันนั่นคือ spool ก็จะทำงานอย่างอิสระว่าด้วยเรื่องของการแต่งซิ่งรอก bait หยดน้ำหนึ่งรายการนั้นที่หลายๆคนให้ความนิยมมากก็คือการแต่งลูกปืนหรือว่าการอัปเกรดแบริ่งนั่นเองสิ่งที่หลายๆคนคาดหวังใช่ครับมันคือความลื่นไหลของตัว spool ที่ได้แบริ่งตัวอัปเกรดตัวนี้เข้าไปช่วยมันจะทำให้ spool ตัวนี้ส่งเหยื่อได้อย่างลื่นไหลแต่อย่าลืมนะครับมีข้อดีก็มีข้อเสียเช่นกันข้อเสียของมันก็คือระบบหน่วงแม่เหล็กหรือว่าระบบหน่วงต่างๆที่ตัวอุปกรณ์มีมาให้นั้นก็อาจจะต้องทำงานผิดเพี้ยนไปด้วยตามลักษณะของสิ่งที่เราอัปเกรดเข้าไปเรียกง่ายๆก็คือระบบหน่วงแม่เหล็กหรือระบบหน่วงต่างๆก็อาจจะทำงานมากกว่าปกตินั่นเองครับและจุดไหนบ้างล่ะครับที่หลายๆคนนิยมนำไปอัปเกรดกันเกี่ยวกับเรื่องของลูกปืนน้าหนวดก็มีสามจุดหลักๆนะครับมาแนะนำให้รู้จักกันจุดแรกก็คือฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับบริเวณนี้จะมีลูกปืนอยู่หนึ่งลูกนะครับเป็นลูกปืนประคองแกน spool นะครับอยู่ที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กจุดต่อไปก็คือบริเวณแกน spool ครับโดยปัจจุบันเนี่ยรอก bait หยดน้ำส่วนใหญ่เลยนะครับเกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีลูกปืนให้อีกหนึ่งตลับบริเวณแกน spool นี้และจุดสุดท้ายของการอัปเกรดลูกปืนนะครับน่าจะมีความสำคัญน้อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองนั่นก็คือลูกปืนบริเวณฝาปรับคอน spool ซึ่งลูกปืนบริเวณนี้นะครับจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับในการอัปเกรดของหลายๆคนเพราะว่าถ้าเป็น spool แกนยาวตัวนี้จะประคองแกน spool อีกด้านหนึ่งที่อยู่บริเวณฝาปรับคอน spool แต่ถ้าเป็น spool แกนสั้นตรงนี้อาจจะถูกมองข้ามไปเลยก็ได้ครับสำหรับการอัปเกรดลูกปืนและนั่นก็เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการแต่งรอกที่น้าหนวดนำมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกคนได้ทราบกันสำหรับสายซิ่งทั้งหลายขอให้ทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมตกปลากิจกรรมดีๆที่ทุกคนเลือกครับ